คำว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็คือถ้าเป็นมันจะมีทั้งฝ่ายเกิด ซึ่งเรียกว่าสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์จะเป็นปฏิจจสมุปบาทของฝ่ายเกิด มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ กับประเภทที่สองก็คือฝ่ายดับ ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับ สิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ สิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับนะคะ เขาเรียกว่านิโรธ นะคะ ดังนั้นแฟงก็จะอธิบายเรื่องของเอ่อฝ่ายเกิดก่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้ นะคะ เพราะเราไม่รู้นี่คือสาเหตุที่แฟงจำเป็นจะต้อง ชี้หรือว่าบรรยายในเรื่องของการเห็นก่อน เพราะการเห็นเนี่ยเป็นเรื่องของรู้หรือผู้รู้นะคะ หรือว่าวิชา ทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคะ ความรู้ความเข้าใจนะคะ หรือความรู้ รู้แม้กระทั่งรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยที่เป็นขั้นของสมถะเนี่ยก็อยู่ในรู้ของของวิชานี่แหละ แต่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็คือจะต้องเป็นรู้ที่เป็น ปัญญานะคะ อันนั้นเรียกว่า วิชา ดังนั้นถ้าเกิดว่า แฟงพยายามไม่พูดถึงบาลีนะคะ แฟงก็เลี่ยงไปใช้คำว่าเห็น เห็นเข้าใจยอมรับและปล่อยวาง นั่นหมายถึงว่าวิชา นะคะ หมายถึงความรู้ความเข้าใจที่เป็นสติและปัญญาอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจแล้วเราอยู่กับรู้นะคะ เราก็จะเป็นผู้ที่ ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งที่จะทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมานะคะ ถ้าเราสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับรู้ได้เลยนะคะ ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดก็จะไม่เกิดขึ้น นะคะ เพราะเราไม่ส่งจิตออกนอก นะคะ ดังนั้น จงอยู่กับผู้รู้และอย่าส่งจิตออกนอก